นะคะอาจารย์นันพาเพลินค่ะ วันนี้พามาร้านเล็กท่าวังนะคะ ซึ่งอาหารขึ้นชื่อลือชาคือกุ้งค่ะ แล้วก็ยำต่างๆนะคะ มาดูเมนูเลยนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้าง แกงต้มผัดผักรวมกุ้ง
เป็นไงเอนั่นอ่ะ
แกงเขียวหวานไก่ค่ะ ต้มยำทะเลค่ะ ต้มยำไก่ค่ะ
โอ้โหเรื่องง่ายเนาะ
แกงเลียงกุ้งสดค่ะ แกงป่าปลาอินทรีค่ะ แกงจืดเต้าหู้ทะเลค่ะ แกงจืดผักกาดยาวหมูสับผักกาดขาวหมูสับค่ะแกงจืดวุ้นเส้น
เอารถนะอาจารย์กำลังโปรโมทร้านให้
โอเคค่ะ ร้านเล็กท่าวังนะคะอาหารอร่อยอร่อยอ่า
ไม่มีแรง ยังอยู่เลย เห็นไหมโอ้วัยนี้ยังสาวๆเปิดไม่ได้อีก
มานี่หนู ไม่ใช่ปกติหนูขายน้ำปั่นแล้วเมื่อคืนหนู
อ๋อ
ทำไม่ได้เลยอ่ะมันเหมือนไม่มีแรงข้างเนี้ยแล้วเราเป็นคนถนัดซ้ายอะค่ะ
นี่มานี่มานี่ เอาคนนี้แข็งแรงอยู่
โอเค
ตายแล้วไปด้วยกันไม่ได้กินนะเนี่ยไม่มีแรงกันเลย
อันนี้อาจารย์เจ้าของร้านเล็กท่าวังใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเคโปรโมทร้านตัวเองอ่ะคุยเลย คุยเลยมีอะไรอร่อย
อันนี้อาจารย์มีคนติดตามเยอะ
บอกอย่าลืมนะมาเกาะสีชังอย่าลืมแวะที่นี่นะคะ
มีคนติดตามเยอะ มาเกาะสีชังอย่าลืมแวะมาทานร้านเล็กท่าวังนะคะ
อ่ะ ค่ะค่ะ
ที่นี่เป็นมิ เนเซนเจอร์คือจะเป็นหมึกแดดเดียว
ค่ะ
เห็นไหมมันเรา
เป็นหอยแครงกระต่าย
จ้ะ
ถ้ามาก่อนต้องมาทานนะคะ
อะไรอีกคะ ค่ะมาถึงต้องมา
แกงเลียงกุ้งสด
จ้า
โป๊แตกปลากระพงทอดน้ำปลาทอดสามรสลุยสวนนึ่งมะนาวค่ะไข่เจียวหอยนางรม
อยู่ตั้งมานานนี่ยังร้านนี้
20-30 ปีได้แล้วค่ะ
โอ้ได้แล้วอ้าว
30 ปี
แล้วตอนนี้ หนูอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
เป็นแค่ลูกจ้างค่ะ
อ๋อลูกจ้างไหนเจ้าของคนไหน ทำกับข้าวอยู่ข้างในไหนอาจารย์ไปแอบดูสิ อ๋อเจ้าของทำกับข้าวหนูลูกจ้างเขาหนูอยู่กี่ปีละ
ค่ะ อยู่มา15 ปีค่ะ
อ๋อ15 ปีแสดงว่าอาหารอร่อยนะอยู่นานเลยอ๋อนั่นน่ะ
นางคนนู้นนะคะเสื้อลายดำอ่ะ
อ่า เสื้อลายดอกอ๋อแม่ค้าชื่อเล็กเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ คนนี้เขาอยู่วังมานานคนนี้ หนู คนนี้เขาอยู่ที่นี่มา
อยู่วัง
อยู่วังมาอะไร
30 ปีที่แล้ว
อยู่30 ปีที่แล้ว <laughs> คนนี้
อยู่ด่านศุลกร
อ๋อ มั่ว
สมัยก่อนมันไม่เจริญอย่างนี้นะ
อันนี้อะไรลูกบอกมา
ต้มยำต้มยำทะเล
ขี่จักรยาน
ต้มยำทะเล
อันนี้เจ้าของต้มยำทะเลค่ะ
โอ้โห
อ่า
ต้มยำเป็นไงหมึกสดไหมโอ้โห
โอเค แล้วหนูเป็นลูกเขาเหรอ
ใช่ค่ะหนูเอาข้าวไหม
ลูกแม่ฮะ ค่ะวันนี้อาจารย์นันแนะนำร้านอาหารเล็กท่าวังที่เกาะสีชังนะคะค่ะมาติดตามทานกันเลยอร่อยมากๆค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์นัน Master Coach NLP สวัสดีค่ะ